สวัสดีด้วยกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้น่าจะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับที่เราได้ทำการแจกนะสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นกิจกรรมแจกอั่งเปาสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเรานะเพียงแค่เมนเป็นคนแรกเท่านั้นสำหรับกิจกรรมนี้อาจจะแจกไม่เยอะนะครับสำหรับใครที่เมนตามนี้ เจ็ด แซด ซี โอ เจ็ด เจ็ด พี แซด นะสำหรับกิจกรรมของเรานะสำหรับใครนะครับที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเราเพียงแค่เพื่อนๆเม้นตามนี้เท่านั้นนะเม้นตามนี้เท่านั้นเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกกิจกรรมรอแจกเพื่อนๆอยู่นะสำหรับใครที่ติด อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะอย่าลืมตอบกลับผมด้วยล่ะเพื่อนๆยังไม่ตอบกลับสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีนะเจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ